ออกเท้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนะว่าเกมเป็นยังไงบ้าง เช่นตัวโป๊กคือเลเลน่าโอเคไม่เป็นไรไม่มี skill ล็อกหัว มีตัวหนาๆอย่างตัว บาลอชนะครับผมอาจจะต้องใช้ในส่วนของเท้าตีไวเนาะมาละลายแท้งเพราะว่าตัว ละคร damage เนี่ย
No one trespasses unpunished.
มัน มีการละลายแท้งที่ต่ำมากๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ควรที่จะ มีของตีไวนะเราเลือกใช้แค่ War Boots พอแล้วนะครับ ก็เห็นคนเล่นมาเยอะนะครับวันนี้จะโชว์การซูมแบบไม่โดนใครเลย โดนแล้วหนึ่งครับผม เน้น auto hit ก็ได้นะครับ auto attack ก็ได้นะ เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยไม่ต้องไปซูมเซิร์มอะไรหรอก ยิงธรรมดาเนี่ยดีกว่า แล้วเวลามันไปนะเราค่อยซูม แค่นั้นแหละครับผม การปักหวาด การปัก trap นะครับผมก็
Steady hand
ใช่อาจจะปักไว้นะเปิดโลไว้
and gentle on the trigger.
ยิงเป็น auto hit นะฮะ ไอเทมชิ้นแรกเราจะออกเป็น The Beat นะครับผมหรือดาบดูดเลือดสีส้มๆนะฮะเพราะว่า เป็นไอเทมต้นเกมของสายนี้เลยนะครับผม ซึ่งไม่มีเจาะเกราะนะ
100 hits.
ต้นเกมอาจจะไม่ต้องใช้เจาะเกราะมากนะครับ timing นี้นะฮะ ก็พอไหวนะครับ เข้าไปลึกไปนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ในการชาร์จนะต้องทำเสียงด้วยนะ ถ้าเราอยากจะซูมแม่นเราต้องทำเสียงจืดปึ้งเงี้ยมันจะแรงกว่าเดิมนะฮะ ปืดปึ้ง
Your scalp is mine.
ปื ดปึ้ง
An enemy has been defeated.
โอ้โห เปิด sprint ฮะ ธรรมดาก็ได้นะผมนี่นะในการเล่นเอลสูเราไม่ควรจะแบบไปทรงไปซูมเลยนะตีธรรมดามันแรงอยู่แล้วนะครับ เราขึ้นมาเป็นดาบ ถ้าเราจะซูมเราก็อยู่อย่างนี้นะครับผมค่อยซูม ปุ้งครึ่งหลวด นะเอลสูก็ไม่ค่อยจะเล่นนะฮะ พยายามติดกับผนังไว้นะฮะมันจะนับ1 2 3 4 5นะฮะ
Steady hand
โอเคไม่มีละเราตีมังกรนะเกมนี้ดีหน่อยนะครับดีกว่าเกมเมื่อกี้นิดหนึ่งนะฮะ
and gentle on the trigger.
ปักแถบไว้นะครับผม อย่างน้อยแบบพวกตัวสเกลหายตัวก็ยิงธรรมดาครับผมอย่าไปกลัว ซูมไว้ฮะ โดนครับผม โอเคฮะ
An ally has been defeated.
เก็บ เรื่อยๆครับผมตีธรรมดาไม่ต้องไปเน้นทรงเน้นซูมเลยเสียเวลาครับผม ส่วนใหญ่คนที่เล่นเอลสูแล้วเงินน้อยหรือว่าทำ damage ได้น้อยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยยิง auto attack นะครับผมจะเน้นแบบซูมนะ
Lining up the perfect.
เนี่ยอย่างเงี้ยยิงไปเลยครับบางคนยืนซูมอยู่นะเนี่ย นะเรายิงเงี้ย เนี่ยเรายิงให้เดี๋ยวก็ตายเอ้ยแต่เราโดนล็อก
Defeated.
นี่ฮะเราใช้ ulti ออกมาแล้วก็ยิงฮะ trap ไปหนึ่งดอก อะไรดอกบัวตามหลังดอกบัวตามหลังเราซูมฮะ จุดที่จุดนัดพบครับผม
An ally has been defeated.
อุ้ย ร้องอะไรครับผม มือสั่นครับผมโอ้ยใครเห็นก็ว่าตายครับดอกนี้ เรียบร้อยโอ้โห โทษทีนะครับถ้าพูดอะไรรุนแรงหรือเสียงดังไปนะครับเล่นเอลสูนี้มันบีบหัวใจอ้าว
Your scalp is mine.
อุ้ย โอ้ยลูกนี้สวยฮะไม่ใช่ลูกนี้จังหวะยิงช็อตนี้ฮะ สวยซะเหลือเกินนะครับผม ไม่น่าหิวเอาละฮะซูมต่อครับ สำหรับใครอยากเล่น Elsu ก็ต้องประมาณนี้ จังหวะซูมก็ซูมไปนะจังหวะไม่ซูมเราก็ต้อง auto hit นะ auto attack เอ้ยกด sprint หลบฮะนี่แล้วยิงธรรมดายิงธรรมดายิงธรรมดาโอเค
Has been defeated.
พิเศษ25ธรรมดา20นะครับผม สมัยก่อนอะข้าวตามสั่งราคานี้อ้าวเราไม่ต้องกลับมาได้เดี๋ยวเราได้ The Beast เราก็สามารถ stay lane ได้ฮะ เฮ้ยบัสมาว่ะมันเหมือนจะแค้นที่เราซูมมันนะ
Steady hand and gentle on the trigger.
ครับผม มีดหรือจะสู้กระสุนครับผมนี่ มีดหรือจะสู้ตะกั่ว นะครับผม โอเค อยากกลับไปเล่น RV เอ้า ยังไม่เล่นเหรอครับผม นี่ไง position เราไม่ดีเราต้องมือไวนะ ตาต้องไวด้วยนะครับผม ปักแท็บได้แบบโดนใจมาก ปักนี้ก็ได้นะแท็บมันจะปักได้3อันเนาะ ได้ The Beast มาแล้วนะครับผมค่อนข้างจะดีเลย โอ เค
Lining up the perfect shot.
นี่ฮะ auto attack ไปเลยฮะไม่ต้องซูมนะฮะ นี่ฮะดูเลือดฮะดูเลือดเด้งเป็นข้อเป็นข้อฮะ นี่คือความลับของ The Beast นะครับที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับผมว่ามันเป็นไอเทมต้นเกมที่ทำให้ carry อยู่ใน fight ได้นานมากครับผมแล้ว damage ไม่ได้ตกเลย นี่ฮะ auto attack auto attack นี่ตายคา auto attack แล้ว auto ฮะดูครับเป็นสายที่ไม่ต้องซูมจะซูมก็ต่อเมื่อเราไม่ถึงฮะแล้วก็ซูมจังหวะนี้ครับผมสวนหน้าไปครับพยายาม auto ครับผม auto attack เท่านั้นนะครับผมอย่าไปแบบเห็น Elsu เล่นหลายๆคนนี่ซูมซูมอย่างเดียวเลยฮะไม่รู้จะซูมอะไรฮะ ตีบ้านก่อนนะนี่ฮะ ขึ้นไปฮะยังไงฮะซูมฮะเนี่ยจังหวะนี้ซูมได้ นี่ฮะเจ็บหนักมาทางนี้ เอ้ยไม่โดนฮะ AD คือย่อมาจาก auto attack ฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีครับ โทษทีโทษที AD ย่อมาจาก attack damage ครับผม หรือพลังโจมตีนะภาษาไทยคือพลังโจมตีนะครับ ความแรงของ skill เนี่ยทุก skill เนี่ยมันจะต้องไปบวกกับ auto attack ครับ
Silence.
An ally has been defeated.
เช่นแบบ เราจะใช้ท่าตีลังกาสมมติผมบอกว่าตัวละครตัวหนึ่งเดี๋ยวสอนอยู่เดี๋ยวผมมี The Beast นะ ผมมี The Beast นะผมโอ้ย ผมมี The Beast นะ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  นี่คือการเคาน์เตอร์ของ The Beast นะครับผม อย่าไปหยองครับผม ถ้ามี Broken เราแพ้แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ใช้ Broken นั้นเราใช้ The Beast นะครับผม เลือดมันจะเด้งมาเป็นข้อๆเลยนะฮะ ผมไม่ได้สนใจเจาะเกาะนะครับ <laughs> เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเกาะคุณก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ผมตีธรรมดาก็ได้โอเคนะ ถามเรื่องอะไรนะครับ เรื่อง AD ใช่ไหม
Steady hand and gentle on the trigger.
เช่น ถ้าตีลังกาฟันเงี้ย จะแรงไม่แรงก็คือ 120 คูณกับ AD อะไรประมาณนี้ AD พลังโจมตีเรา 100 ก็เท่ากับเอา 100 คูณกับ 120 ก็จะคือความแรงของ skill นะครับผม
An enemy has been defeated.
โอเทนมาดีมาก Attract auto attack ไปเลยนะฮะปักหวาดแล้ว auto ไป
Your scalp is mine.
auto ไปจังหวะ auto ได้ auto ไป
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้ชนะง่ายเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยไม่ โดน
Lining up the perfect shot.
โอเคเราได้ item กลางเกมตัวนี้เราจะใช้เป็นมูลานะครับ
Your team has destroyed a tower.
ในกลางเกม โอ้ขวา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 ลืมดูขวา
Ready and waiting.
เราทิ้งเลนมาไกลนะเกมมันค่อนข้าง snowball เนาะ
Onslaught.
Your scalp is mine.
Your tower has been destroyed.
จบเร็วไปไหมเกมนี้ ค่อนข้างจบเร็วแล้ว
An enemy has been defeated. Bloodbath! Shut down!
100 shots,
จังหวะไหนครับผม
100 hits. Steady hand and gentle on the trigger.
โดนโดนโดน เขาไม่เหยียบแถบเราสังเกตเลือดเด้งมาเป็นข้อๆเลยนะ200กว่าสบายละ บวกได้ละ auto attack ไปเลยนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
มีคนรับแทน
Your team has destroyed a tower.
No one trespasses unpunished.
เกมนี้น่าจะขาดมากนะ ขอซูมแม่นเหรอครับ ถ้าเป็นจังหวะอย่างเงี้ย auto ไปเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย
Legendary!
An ally has been defeated. Ultimate.
เกมค่อนข้าง snowball มากเลยนะ
Shut down.
เนี่ยพยายามยิง auto attack ไป
Double kill.
100 shots, 100 hits.
เกมนี้ค่อนข้างง่ายนะ
Your team has destroyed a tower.
การยิง auto attack ของ Elsu เนี่ยค่อนข้างจะโหดเลยนะ เอาตรงๆ
An ally has been defeated.
มันก็ไม่กล้ามายุ่งกับเราเนาะ
Ready and waiting. Your scalp is mine.
จะปล่อยซูมเมื่อกี้ดูเลือดเด้ง
An ally has been defeated.
เฮ้ยโดนป๊อก
An ally has been defeated.
มันรู้ว่าเรามีเราคนเดียวมันเลยกล้ามาเนี่ย วิ่งติดกำแพงครับผม
An ally has been defeated.
โอ้ชึบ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 
Shut down.
มีคนเกิดในเอลสุ
Shut down.
พอได้พอได้ เดี๋ยวเราใช้ดาบแดงนะครับเร่งในการบูสพลังโจมตีขึ้นมาอีก
Aced. Your tower has been destroyed.
มีใครอยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวตาหน้าจะได้เอามาเล่น เอลสูน่าจะประมาณนี้นะครับ
Your tower has been destroyed.
เราต้องไปบุกนี้แหละ
On the hunt.
An enemy has been defeated.
เทนเล่นดีนะกับเอรันดอร์ก็โอเค ฉี ได้ เปลี่ยนตัวอื่นบ้างไหมอะตำแหน่งอื่นอะ
Steady hand
เล่นออฟหลายตัวแล้วนะตอน
and gentle on the trigger.
ออกสกัดได้สกัดก็ได้นะ
First hunter.
ลาตีมังกรเราควรจะออกมาจากจุดแดงๆนะ
Your scalp is mine.
ผมไปดันเลนให้เพื่อนดีกว่า เพื่อนเขาชอบคิวเราเอาเน้นชนะนะ เราจะไม่เน้นคิวอ้าวเพื่อนบวกกันละ
No one trespasses unpunished.
ต้องไปแล้วมั้ง
An ally has been defeated.
ทำไมเราชอบไปตึง กลางครับผม จริงเราไม่น่าจะตึงกลางนั้น เราน่าจะไปเลนอื่น
Yours.
Enemy ultimate.
โอ้โห เละหมดครับผม ใจร้อนนะ จริงแล้วต้องไปดันเลนอื่นนะ
An enemy has been defeated.
เฟอร์อย่าทำเล่นนะ ถ้าเฟอร์ทำเล่นนี้เราจบเดี๋ยวล่อมา
An ally has been defeated.
ตายปะน่ะ รอด
Double kill. Triple kill. You have defeated an enemy.
เฟอร์เรนทูธมาพอดี
You have defeated an enemy.
เฟอร์เรน ทูธมาเลือดน้อยนะ จะยิงแรงขึ้น เหมือนโยนดาบเฟอร์เรนทูธให้เลย โฮลี่เลน่าเกิดแล้ว เซ็งจัง เราไม่ต้องเคลียร์ creep แล้วเคลียร์ creep เสียเวลาเราตีนี่เลย ตีบ้านเลย โอ้ไม่ถึง
You have been defeated.
นิดเดียวนิดเดียว เมื่อกี้รีบตีบ้านเลย เรามีข้อเสียทีมเราอย่างหนึ่งคือเราน่าจะเลนดันเลนขวานะ เราไม่ควรไปดันเนี่ยเราพยายามดันแต่ตรงกลางย้ำย้ำย้ำตรงกลางเดียวเลยไม่ใช่เรื่องดีนะครับผม
Onslaught.
แต่ถ้าเกม snowball อาจจะชนะก็ได้แต่ถ้าเกิดพลาดมาอีกสักรอบสองรอบนี้อาจจะแพ้ได้นะ
Kill.
เวลาเล่นจริงอ่ะควรไปดันให้ครบ3ทางนะครับผม
Victory!
The spirits of my ancestors guide me.
โอ้โหเอล สุเฉยเลย